สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่นี่ค่ะ ยู เค Auto Center นะคะ แล้ววันนี้ค่ะ ยู เค นำคลิปพิเศษที่จะนำให้ทุกท่านนะคะ ได้พบกับรถยนต์สุดหรูอีกหนึ่งคันนะคะ ในแบรนด์ของ Porsche รุ่น Compact เอส ยู วี รุ่นพิเศษ Porsche Macan สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ในรุ่นนี้นะคะเป็นรถใหม่นะคะ New Car in Stock ที่ ยู เค Auto Center ค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับตัวรถนะคะที่แน่นด้วยออปชั่นสุดพิเศษมากๆ หลายจุดด้วยกันนะคะ วันนี้ก็เลยอยากให้ ทุกท่านนะคะที่ชมอยู่หรือว่ามองหารถยนต์ที่เป็น เอส ยู วี แบบขนาดกระทัดรัดนะคะ แล้วก็คล่องตัวฉายาของเขากบเล็กนะคะ จอมโหดคันนี้นะคะ ซึ่งมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่เป็นแบบ สองจุดศูนย์ เบนซินเทอร์โบชาร์จนะคะ แล้วแรงม้าของเขานะคะค่อนข้างที่จะสูงที่ สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้าค่ะ แล้วออปชั่นคันนี้จะเป็นสี white นะคะ เป็น Carrera White ค่ะ ภายในเนี่ยจะตกแต่งด้วยเบาะที่เป็นสี red ค่ะ ซึ่งตัดกับตัวรถมากๆนะคะ มาพร้อมกับออปชั่นค่ะที่สั่งมาพิเศษหลายจุดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งด้านในเนี่ยอยากให้ซูมให้ดูนะคะ เพราะว่า ไฟในรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์ของ Porsche นะคะ ซึ่งเป็นโลโก้ซ่อนอยู่ทางด้านในเลยนะคะอ่าแล้วก็ตัวไฟเนี่ยก็จะมีความเอ่อ ขาวนวลๆนะคะ ซึ่งทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยสบายตาเวลามองออกไปในทางที่มืดนะคะ ก็จะมีความสะดวกแล้วก็ให้ความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ยังคงมาพร้อมกับ แม็ก นะคะ ซึ่งเป็น แม็ก Full Option มาก ๆ นะคะ เป็นลายพิเศษรุ่นท็อปสุดในรุ่นของ Macan สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ก็จะเป็น แม็ก รุ่นนี้เลยนะคะ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ขนาดไซส์ค่อนข้างลงตัวกับตัวรถ ทำให้ตัวรถเนี่ยดูสวยแล้วก็หรูหรามาก ๆ นะคะ เป็นลาย เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo Design View นะคะ เป็นแม็กที่สวยหรูจริง ๆ นะคะ แล้วก็มีค่าเงินที่ค่อนข้างสูงมาก ๆ ในรุ่นนี้นะคะ ส่วนนอกจากนี้นะคะก็จะมีตกแต่งนะคะของตัว roof rail นะคะ ซึ่งตัดกับสีตัวรถมาก ๆ นะคะ สี black ค่ะ รวมถึงมือจับนะคะ มือจับประตูเนี่ยก็จะเป็นสี black เช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับระบบที่เป็น keyless go นะคะ เราสามารถถือกุญแจดอกนี้นะคะ แล้วก็เปิดประตูรถได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ค่อนข้างลงตัวมาก ๆ ค่ะ ด้านหลังนะคะ รถรุ่นนี้เนี่ย Porsche Macan จะมีเสน่ห์แล้วก็โดดเด่นนะคะ เรื่องของไฟท้ายนะคะที่เรียวยาวในรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ค่ะ ที่เป็น Macan รมดำแบบนี้ ซึ่งตัดกับตัวรถมาก ๆ นะคะ สีของโลโก้ที่เป็นสัญลักษณ์ของ Porsche Macan นะคะ บางท่านเนี่ยสงสัยนะคะว่าบางคันอาจจะเป็นสี silver นะคะสำหรับโลโก้รุ่นนี้นะคะก็จะเป็น fix มาเหมือนกันนะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่เป็น in black นะคะ แล้วก็ Porsche ทางด้านนี้นะคะ มาพร้อมกับระบบท่อนะคะที่แบบท่อคู่นะคะในรุ่นนี้ ส่วนคันนี้เนี่ยเขาจะค่อนข้างเป็นรถที่ดูแลรักษาง่าย เนื่องจากเป็นรถเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะคะ แล้วก็ให้ความประหยัดนะคะ แก่ผู้ขับขี่เนี่ยเขาเคลมว่าประหยัดถึง สิบสอง กว่าโลลิตรเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างค่ะ ในรุ่นนี้นะคะ ข้างในเปิดมาเนี่ยก็จะเป็นออปชันที่ค่อนข้างว้าวหลาย ๆ จุดด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะนะคะที่มาให้ค่อนข้างแน่นค่ะ สิบสี่ way แล้วก็สามารถใช้งานได้จริง ๆ นะคะ ส่วนภายในนะคะ ก็จะมีระบบนะคะที่เป็นพวงมาลัยนะคะ multifunction เต็มระบบค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังคงความสวยแล้วก็หรูหราให้อารมณ์ของความสปอร์ตมาก ๆ นะคะ ก็คือจะมีออปชันพิเศษค่ะ เป็นพวงมาลัยที่เป็น Kevlar นะคะ แล้วก็จะมีแบบเป็น high gloss นิด ๆ ทางด้านนี้ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในภายในนะคะของกบเล็กคันนี้ก็คือ Macan ที่ขายดีที่สุดนะคะแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์กับผู้ขับขี่มากๆไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่ที่เป็นสุภาพบุรุษนะคะหรือสุภาพสตรีค่อนข้างขับง่ายแล้วก็เข้ามาเนี่ยจะให้อารมณ์ของการนั่งที่ค่อนข้างสบายมากๆอันนี้ต้องยอมรับเลยนะคะว่าเขาทำมาดีมากๆค่ะแล้วก็เบาะเนี่ยจะเป็นหนังทั้งตัวนะคะอ่า อาจะเป็นสี red ที่ fix มานะคะซึ่งจะตัดกับ ตัวคอนโซลนะคะที่เป็นสี black นะคะแล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงทางด้านนี้จะเป็นวัสดุที่เป็นหนังนะคะสวยหรูมากๆนะคะแล้วก็พวงมาลัยค่ะจุดเด่นเข้ามาปุ๊บให้อารมณ์ของความสปอร์ตนะคะเพราะว่าจะมีพวงมาลัยนะคะที่เป็น Kevlar นะคะ ตกแต่งทางด้านนี้ปกติถ้าออปชันนี้เนี่ยต้องจ่ายเงินเพิ่มถ้าปกติเนี่ยจะเป็นสี black อย่างเดียวไม่มีชุดแต่งที่เป็น Kevlar นะคะแล้วก็ยังมีความอารมณ์ของ high gloss ของพวงมาลัยค่ะจะช่วยเรื่องของเวลาเราจับเนี่ยอ่าก็จะไม่ไม่เลอะแล้วก็ให้อารมณ์ของความสปอร์ตมากๆนะคะ ถัดมานะคะคอนโซลทางด้านนี้จะค่อนข้าง แน่นมากๆนะคะเพราะว่าจะมีปุ่มต่างๆซึ่งใช้งานได้ค่อนข้างครบไม่ว่าจะเป็นจุดเด่นเลยค่ะ สามารถปรับช่วงล่างช่วงล่างคันนี้จะเป็นแบบ Air Suspension นะคะเป็นช่วงล่างแบบถุงลมข้อดีของ Porsche Macan ที่เป็นช่วงล่างแบบถุงลมเนี่ยการขับขี่ของเขาจะค่อนข้างเกาะถนนดีช่วงล่างหนึบแน่นนะคะแล้วก็ช่วยให้การขับขี่ทุกการขับขี่เนี่ยรู้สึก feel เหมือน Cayenne เลยนะคะเพราะว่าทุกคนจะต้องเปรียบเทียบกับ Porsche Cayenne ซึ่งจะอาจจะนุ่มนวลกว่าหรือเปล่านะคะซึ่งถ้ามีออปชันนี้ค่ะคุณขับได้เลยนะคะเหมือน Cayenne มากๆค่ะนะคะ แล้วก็จะมีออปชันค่ะที่เป็น Sport Chrono ทางด้านนี้นะคะ Sport Chrono เนี่ยจะมีลักษณะพิเศษนะคะเพราะว่าด้านในจะเป็นสี red อ่าเดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูกันนิดนึงนะคะ ส่วนทางหน้าปัดนะคะก็จะ fix ออปชันมาเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าหน้าปัดเนี่ยก็จะเป็นสี red เช่นเดียวกันนะคะอ่า ทางด้านหลังค่ะส่วนจอในรุ่นใหม่เนี่ยจะค่อนข้างใช้งานได้สะดวกมากๆนะคะสามารถ touch screen แล้วก็จอเนี่ยจะค่อนข้าง ไวนะคะแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกสบายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบที่เป็น Display System ต่างๆนะคะ เชื่อมต่อระบบ มือถือได้ครบนะคะเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ครบมากๆค่ะในรุ่นนี้นะคะ อ่า รถคันนี้นะคะจะมี กล้องนะคะที่สามารถดูได้รอบรถ ซึ่งให้ความชัดคมมากๆในรุ่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ front ทางด้านหน้า หรือว่า rear ด้านหลังอ่าเป็นพาโน panorama front ก็ยังได้ panorama rear นะคะ ซึ่งเป็น สามร้อยหกสิบ องศามากๆค่ะ เรามากดทางด้าน front อ่าก็จะมีกล้องหน้ามาให้เราด้วยนะคะ อ่าด้านข้างนะคะ หรือว่า เราจะไปทางด้านนี้ก็ได้ ค่อนข้าง ตอบโจทย์แล้วก็ทุก จุดทุกๆออปชันนะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานได้จริงๆนะคะ เครื่องเสียงค่ะ คันนี้ก็จะมาพร้อมกับเครื่องเสียงที่เป็นเครื่องเสียงแบบ Bose Sound ด้วยนะคะ ระบบของตัวรถเนี่ย Macan ก็อย่างที่บอกนะคะ ดูแลรักษาง่ายมากนะคะ แล้วก็เน้นไปเลยค่ะที่ออปชันที่พิเศษนะคะ วันนี้เนี่ยคันนี้ราคาก็ค่อนข้างพิเศษมากๆ New Car เนี่ยเปิดตัวเพียงแค่ ห้าจุดเก้าเก้า เท่านั้นนะคะ ในขณะที่ออปชันค่อนข้างเต็มมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูของตัวรถกันบ้างนะคะ ตัวรถภายในเนี่ยยังไม่หมดแค่ระบบฟังก์ชันของผู้ขับขี่นะคะ ก็ยังมีระบบที่รองรับ ผู้โดยสารที่ไปด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นระบบที่เป็น Panoramic Roof ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะค่อนข้างเต็มบานมากๆนะคะ จะสามารถ เปิดนะคะ ชมวิวท้องฟ้าดวงดาวได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ให้อารมณ์ถึงความร้อนนะคะ เพราะว่าคันนี้จะมีระบบม่าน ในกรณีที่ผู้ขับขี่นะคะ เอ่ออยากจะมีความอารมณ์ส่วนตัวอ่านบ้านเราเนี่ยเข้าใจนะคะว่าแดดค่อนข้างแรงนะคะ คันนี้ก็จะมีม่านมาให้ในกรณีที่ขับในช่วงเวลากลางวันนะคะ ส่วนกลางคืนอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยก็สามารถเปิดม่านแล้วก็เปิดหลังคา Panoramic Roof ได้เลยค่ะ เบาะนะคะก็ยังคงความหรูหรามากๆนะคะ เพราะว่าหัวหมอนของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีความกว้างแล้วก็ พัก ได้สบายมากๆค่ะ ก็จะมีโลโก้นะคะที่ฝังอยู่ที่เบาะนะคะเป็นโลโก้ Porsche ค่ะ ระบบของตัวรถนะคะก็จะมาพร้อมกับระบบ ที่เป็นโคโนสัมพันธ์กันอย่างที่บอกไปแล้วกลับมาที่พวงมาลัยนะคะ สามารถปรับเป็น Sport Plus นะคะ ปุ่มสปอร์ตได้ทันทีทางด้านนี้ หรือจะกดทางด้านนี้ก็ได้นะคะ ปุ่มสปอร์ต อ่าก็จะให้อารมณ์ความขับขี่ปรับช่วงล่างได้อัตโนมัติค่ะ ในระบบของ Keyless Go เนี่ยเราสามารถถือกุญแจนะคะ แล้วก็ทำการสตาร์ทรถ ได้จาก กุญแจที่มีไว้ให้ทางด้านนี้นะคะ เป็นระบบ Keyless Go ได้เลยนะคะ ค่อนข้าง ครบมากๆนะคะในรุ่นนี้ค่ะ ค่ะแล้วก็รุ่นนี้นะคะก็ยังคงตอบโจทย์ลูกค้านะคะที่มองหารถยนต์ เอส ยู วี เป็นสไตล์แบบขับขี่เองหรือใช้งานกับ ครอบครัวได้ด้วยเพราะว่าเป็น เอส ยู วี นะคะท่านสามารถนั่งด้านหลังได้ค่อนข้างสบายอีกด้วยนะคะในรุ่นนี้หัวเนี่ยก็ค่อนข้าง ไม่ติดนะคะแล้วก็ยังคงมีความแบบโปร่งอยู่ทางด้านนี้นะคะแล้วเบาะนะคะสามารถนั่งได้ทั้งหมดสามท่านด้านหลังนะคะแล้วก็ยังคง เอ่อนั่งได้สะดวกสบายมากๆนะคะ ไม่รู้สึกว่าอึดอัดเลยนะคะอาจจะมองภายนอกเหมือนเป็นรถ เอส ยู วี ที่ค่อนข้างเล็กนะคะแต่ว่าพอเข้ามาด้านในแล้วเนี่ยยังคงความกว้างอยู่นะคะแล้วก็ นั่งไปได้หลายๆท่านถือว่าเป็นรถที่ใช้งาน ครอบครัวได้เลยนะคะสามารถบรรจุเอ่อ ผู้โดยสารได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะยังไม่พอนะคะด้านหลังเนี่ยก็ยังคงเหลือเอ่อเป็นท้ายระบบท้ายไฟฟ้าเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างว่าสามารถ บรรจุของสัมภาระต่างๆของทางลูกค้าได้เลยที่มองหารถยนต์ เอส ยู วี ในรุ่น Porsche Macan นะคะราคาห้าล้านกว่านะคะวันนี้ไม่แพงเลยค่ะนะคะลูกค้าสตาร์ทเริ่มต้นวันนี้ดาวพิเศษเพียงแค่หนึ่งล้านบาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ค่ะคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยหลงรักเขาแล้วนะคะสำหรับ Porsche Macan นะคะที่เราขายดีที่สุดค่ะที่ ยู เค Auto Center นะคะคันนี้เนี่ยเพิ่งนำเข้ามาเลยส่วนทางด้านหลังอยากให้ได้ชมกันนะคะ ว่าด้านหลังเนี่ย สามารถใส่ของแล้วก็สัมภาระได้ค่อนข้างครบโดย จุดเด่นของเขานะคะก็จะเป็นระบบแบบท้ายไฟฟ้าในกรณีที่เราอยู่นอกรถสามารถเปิดท้ายไฟฟ้านะคะจากกุญแจได้เลยน่านี่เลยนะคะ แล้วด้านหลังเนี่ยค่อนข้างใส่ของได้ค่อนข้างเยอะสัมภาระเนี่ยแน่นได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ชอบเอ่อ ขับขี่ในสไตล์ เอส ยู วี เนี่ยรับประกันค่ะว่าต้องหลงรักนะคะกบเล็กคันนี้แน่นอนนะคะ ด้านข้างด้านล่างก็จะเป็นตัวที่ใส่ระบบต่างๆของตัวรถนะคะ แล้วก็จุของได้ค่อนข้างกว้างนะคะตัวนี้ก็จะเหมือน Porsche Cayenne เลยนะคะกดก็สามารถปรับ ระบบให้แบบ หล่นลงมานิดหนึ่งก็ได้นะคะอ่าตรงนี้ก็มีปุ่มที่รองรับส่วนจะปิดนะคะก็จะมีระบบที่เป็น ท้ายไฟฟ้านะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ คงหลงรักนะคะ Porsche Macan คันนี้มาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าใช้งานได้ชีวิตประจำวันได้จริง ๆ เลยค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามนะคะได้ทุกช่องทางค่ะ ของทาง ยู เค Auto Center นะคะ ที่เราจะขึ้นไว้ทางด้านล่างนี้ ให้ลูกค้าได้เข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ เรามีบริการทีมขายนะคะ ที่จะคอยอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ รับประกันแน่นอนค่ะว่าท่านจะได้การดูแลจากเราในระดับ วี ไอ พี เลยค่ะ ติดตาม ยู เค Auto Center ได้นะคะ ใน อี พี ถัดไปกันค่ะว่าเราจะนำรถยนต์รุ่นไหนนะคะ แบรนด์ไหนมานำเสนอให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะ หรือท่านสนใจแล้วก็เรานะคะมีบริการพิเศษ ยู เค Experience at Home นะคะ สไลด์ให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยค่ะ เพียงแค่คุณติดต่อหาเรามานะคะค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกับ อี พี ถัดไปกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมแล้วก็กด Subscribe นะคะให้กับ ยู เค Auto Center ด้วยนะคะ และกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ